สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆของวันพักผ่อนกับผู้ชมทางรายการฟ้าวันใหม่ทุกท่านนะครับ รายการคนแคระบนบ่ายักษ์กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ผมต้นวรเทพสุวัฒนพิมพ์นะครับ ก็ยังคงเป็นแขกรับเชิญของรายการนี้อยู่ดีนะครับ สัปดาห์นี้แขกประจำของรายการก็คือรองศาสตราจารย์ดรจักร พันธ์ชูเพชรผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายการศึกษาต่อเนื่องมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับเนื่องด้วยเรายังอยู่ในห้วงช่วงของเดือนมหามงคล
อืม ครับ
เราทั้งคู่ก็ยังคงเป็นเสื้อเหลืองตามที่รัฐบาลขอความร่วมมือมา
ครับ เป็นเสื้อเหลืองมัน ความจริงความจริงเราก็พร้อมที่จะร่วมมืออยู่แล้วถึงว่าจะไม่ร้องขอผมก็คิดว่าหลายคนตั้งใจจะทำอยู่แล้วรวมทั้งเราสองคนด้วยเพราะเดือนนี้ตั้งใจอยู่แล้วว่าอยากจะใส่เสื้อสีเหลืองอยู่แล้ว
ครับ ฮะ ครับ ใช่ แล้วก็รวมไปถึงช่องรายการฟ้าวันใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชมสามารถสังเกตเห็นได้ทุกรายการของเรา
ครับครับ อืม
พิธีกรทุกช่วงทุกวันใส่เสื้อเหลืองหมด
โดยไม่มีใครมาบังคับไม่มีใครมาต่อว่าก่อนแล้วจึงมาเปลี่ยนเสื้อไม่ทำไม่ทำ
ผม มีผมคนเดียวที่โอดครวญ เสื้อเหลืองผมน้อยมากซักบ่อยมากแต่ด้วยความยินดีและเต็มใจและเช่นเดิม
<laughs> อืม ครับ แล้วก็ผู้ที่ส่ง เอส เอ เข้ามาในรายการนะครับวันสำหรับสัปดาห์นี้เป็นอีกสัปดาห์หนึ่งครับที่เราจะมอบเสื้อนะครับที่เป็นพูดถึงในหลวงของเรานะครับเป็นเสื้อเหลืองของเราครับเป็นก้าวในดวงใจของเรานะครับแล้วก็
ครับ ครับ ความพิเศษ
ความพิเศษของเสื้อก็คือว่าเป็นเสื้อที่กลุ่มของอาจารย์จากแฟนคลับเป็นคน <laughs> ทำดำเนินการให้นะครับนะก็จะมาช่วยกันก็รายการนี้สามตัว
ครับเดี๋ยวผมงง กลุ่มอาจารย์จากแฟนคลับทำ แล้วใส่เสร็จก็เป็นอาจารย์จากแฟนคลับด้วยใช่ไหมอันนี้
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ได้ผลสองต่อเลย
อ่า ถ้าใส่ปั๊บแล้วเจอกันเห็นข้างหลังปั๊บอาจารย์จากแฟนคลับก็จะเข้าไปทักทายกันนะครับ
<laughs> คือจะตีหัวตีไม่ผิดคนแน่นอนนะฮะ
ก็ <laughs> ครับแล้วก็เหมือนกันครับเสื้อวันนี้ของผมที่ใส่วันนี้ก็แฟนคลับให้มาเหมือนกันครับกับร้านที่ร้านมอบมานะครับ
ครับ อ่า ได้ อาจารย์คำขวัญวันครูก่อนเพิ่งผ่านไปไม่ไม่ไม่กี่วันนี้
อ่า ครับ
แต่เป็นเด็กคิดนะ
เด็กคิดครับเด็กหญิงอนุสราชื่นบานจังหวัดอ่างทองเป็นเด็กหญิงเด็กหญิงด้วยนะ
ครับ ตัวเล็กๆอยู่ละ
อ่ะคิดให้คุณครูเพราะคุณครู ไม่ได้บอกนะว่าคิดไม่เป็นไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> อะ
แต่ว่าเป็นความขวัญวันครูแต่เด็กคิดให้เหมือนเลยนะความขวัญวันเด็กที่นายกคิดให้
ฮะ ครับ ผู้ใหญ่คิดให้เออ
ผู้ใหญ่คิดให้อ่าเขาบอกว่าเกียรติครูยิ่งใหญ่น้อมใจบูชาเลิศล้ำคุณค่าศรัทธาพระคุณ
อ่ะ ครับ
อ่า
อืม
ประโยคที่เรา wording เนี่ยน่าสนใจนะเกียรติครูยิ่งใหญ่
อืม เกลียดหรือเกียรติ <laughs> ถ้าเกลียดนี่ไม่ไหว
นะเกียรติครูยิ่งใหญ่ เกียรติแย่เลยใช่ไหม
อะ
คือยิ่งใหญ่มากความเป็นครูเพราะ
ครับ
ศาสนาทุกศาสนาครับยกย่องเรื่องความเป็นครูแล้วก็เราเองก็ต้องยกย่องครับว่าความเป็นครูนั้นรองรองจากพระคุณพ่อพระคุณแม่ก็มักจะเป็นครูนะครับเพราะฉะนั้นเกียรติครูยิ่งใหญ่ครับน้อมใจบูชา
ครับ ครับ ครับ
ผมชอบภาษาคำว่าน้อมใจนะครับน้อมนี่คือแบบมันเป็นการอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็บูชา
คือนบนอบเลยล่ะ
ใช่ฮะใช่
หมดละหมดอืม
ครับบูชาด้วยเลิศล้ำคุณค่า
ครับ
นะครับคือคือไม่ใช่มีคุณค่าอย่างเดียวครับเป็นเลิศ
ฮะ
นะฮะแล้วก็ศรัทธาพระคุณคือพูดถึงพระคุณของคุณครูเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับ
คำง่ายๆทั้งนั้นเลยนะ
ครับแต่มีความหมายทุกอันทุก wording เลย
ผมชอบจริง
ครับ เด็กอนุสราชื่นบาน
ๆ ครับ
เด็กหญิง
นะครับ
ซึ่งคุณครูครับเมื่อได้รับเกียรติได้รับเกียรติที่เด็กเขายกย่องแบบนี้แล้วเนี่ยเขาให้เกียรติแบบนี้แล้วเนี่ยครูบาอาจารย์ก็ต้องทำตัวให้สมกับคำขวัญวันครูครับว่าต้องทำตัวให้เป็นคนที่มีเกียรติที่ยิ่งใหญ่ทำใจให้มันทำใจทำพฤติกรรมให้มันดีจนเด็กเขาน้อมใจบูชาเราต้องสร้างมูลค่าคุณค่าให้กับชีวิตเราจนเกิดการรู้สึกมันเลิศล้ำคุณค่าและต้อง
ฮะ ครับ ครับ
ทำตัวให้มันอยู่ในระดับที่คนเขาจะศรัทธาในพระคุณของเรา
ครับ
นะฮะ
แต่ผมดูแล้วนะ
อืม
ช่วง นับตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภามาเนี่ย
อ่ะ
เรื่องของการศึกษาเรื่องของคุณครูเนี่ยเป็นเรื่องที่ได้รับการพูดถึงเยอะมาก
ครับ
รวมไปถึงภรรยาของท่านนายกรัฐมนตรีก็เป็นอาจารย์นะ
อ๋อ
เป็นครูมาก่อน
ใช่ใช่ เขา เป็นอดีตตอนนี้ลาลาออกแล้วเนาะเป็นอดีตอาจารย์อยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ใช่ ฮะคณะอักษรศาสตร์
สอนภาษาอังกฤษ
ใช่นะครับ
เอ๊ะได้ยินข่าวว่าไปท่านนายกเราไปพบรักตอนสมัยเรียนภาษาอังกฤษผมว่าอย่างนั้นนะครับ
จริงอ่ะ อันนั้น อันนั้นเก็บท่านไว้ก่อน
<laughs>
<laughs> อาจารย์รู้ไหม
ครับ
ครู ครูจักรรู้ไหมครับว่าเนี่ยน้องเด็กหญิงอนุสราชื่นบานเนี่ยบอกว่าเกียรติครูยิ่งใหญ่
ครับ อ่า
น้อมใจบูชาเลิศล้ำคุณค่าศรัทธาพระคุณ รวมไปถึงภรรยาของท่านนายกรัฐมนตรี
ครับ
อาจารย์น้องก็เป็นครู
ครับ อืม
แต่เดี๋ยวนี้เขามีครูตู้แล้วนะ รู้จักไหม
ครูตู้ครูตู้หมายถึง
ครูตู้ครูทาง จอโทรทัศน์
อ๋อไม่ใช่ชื่อตู้นะฮะ
ไม่ใช่
<laughs> ตู้นี่หมายถึงตู้ทีวีด้วยตู้คอมพิวเตอร์ก็ได้ตู้ในมือถือสมาร์ทโฟนก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่ ฮะฮะซึ่งจริงๆมีมานานแล้วแต่ว่าที่ผมกล่าวถึงภรรยาท่านนายกรัฐมนตรี
อืม
เพราะว่า ภรรยาของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ท่านรองศาสตราจารย์นราพรจันโอชาหรือเราเรียกว่าอาจารย์น้องอาจารย์น้องนะครับชื่อเล่นของท่าน
มาจุดประกายไว้ ใช่ ฮะ ใช่ ขออนุญาตเรียกอาจารย์น้องกันแล้วกันนะครับ
<laughs> น้องน้องนี่หมายถึงชื่อนะครับหมายถึงโอเคครับ
อาจารย์น้อง ฮะ อาจารย์น้องนี่จุดประกายไว้ว่า
ครับ
ถ้าในโรงเรียนเล็กๆที่เราเคยคุยกันอาจจะโดนยุบหรือไม่โดนยุบรวมไปถึงโรงเรียนตามสถานที่ห่างไกล
อืม ครับ ครับ อืม
รวมไปถึงโรงเรียนที่ไม่มีปัญญาจ้างครูด้วย
อา
อืมคืออาจจะด้วยงบประมาณอาจจะด้วยอะไรก็ตามสนใจครูตู้ไหม
ครับ อืม
ครูตู้น่าสนใจมาก อาจารย์น้องเนี่ยอธิบายไว้ว่าครูตู้เนี่ยนะครับก็หมายความว่า
อืม
เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า
อืม
ดี แอล ที วี on Mobile
อืม
ของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม
ครับ
ที่สามารถที่จะให้เด็กเนี่ย รับชมรายการทั้งสดทั้งย้อนหลังทั้งพกพารวมไปถึงเอาไปออกอากาศในโรงเรียนได้
ใช่
แล้วจุดเด่นก็คือว่า อาจารย์น้องบอกนะ
ครับ
เด็กๆสนใจที่จะเรียนกับครูตู้มีความตั้งใจมีสมาธิ
อืม
เป็นไปได้ไหมอาจารย์
อาจจะเป็นความตื่นเต้นของเด็กที่เขาได้เห็นอะไรใหม่ๆ
ฮะ
คือจากเดิมที่เจอครูยืนอยู่หน้าชั้นเรียน กลายเป็นครูอยู่ใน ในทีวี
ฮะ
แล้วครูในทีวีเนี่ยเราจะเคย ผมเคยเข้าไปดูนะครับ เรื่องสนับแบบนี้ครับ เขาไม่ได้เอาอาจารย์มานั่งพูด แล้วก็ถ่ายทอดทีวีอย่างเดียวครับเขาจะมีภาพสอดแทรกเข้ามา
ครับ
มีอะไรเข้ามา แล้วมันทำให้เด็กตื่นตัวที่จะได้เห็นไงครับ
คือมันไม่ใช่เหมือนกับว่าเหมือนแต่ก่อนขอโทษนะ
ครับ
ครูตู้เนี่ยเคยมีมานานแล้ว
อือ ๆ
อย่างน้อยๆยี่สิบปีคือสถานกวดวิชา
อา อะฮะอะฮะ
จำได้ไหมอาจารย์
ๆ
ที่เขาว่ากันว่าเอาเปรียบเหลือหลายเลยอ่ะเก็บตังค์เท่ากันแต่เรียนกับจอทีวี
ครับ ครับ อา สอนครั้งเดียวแล้วก็เอา เอาเทปไปออกมาทำซ้ำ
ใช่แล้วสมัยก่อนนี่คือฉายไปที่กระดาน
อา
ไม่ว่าจะเป็นกระดานดำอย่างนี้หรือกระดานเขียนด้วยปากกาเคมี
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ดูแล้วไม่น่าสนใจ
อืม
อาจารย์ก็พูดไป
อะฮะ
อัดเทปเสร็จ
ครับ
ก็เอามาเปิดวิดีโอแต่ก่อนเป็นม้วนวิดีโอแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าทำใหม่แล้วใช่ไหม
อืม ครับ อือฮึ โอ้ดีครับ อย่างมันคล้าย
ฮะ
ๆ กับ อ่า ดูอย่างรายการเราก็ได้ รายการเราเวลาพูดถึงประเด็นอะไรปั๊บ ก็จะมี มี มีภาพ insert เข้ามาใส่แทรกเข้ามาเป็นคลิปบ้างอะไรบ้าง
ฮะ ฮะ ครับ
ก็เหมือนกันเลยครับ ของครูตู้จะทำเป็นอย่างนั้น
ครับ
ก็ทำให้เด็กเนี่ยสนใจ แล้วพอทำนี้ปั๊บสิ่งที่ตามมาคือ
ฮะ
เราก็สามารถจัดการได้ว่าเด็กในวัยเนี้ยควรจะใช้อะไรที่แทรกเข้ามา เด็กชั้นมัธยมเป็นยังไง เด็กประถมอาจจะเป็นการ์ตูนอะไรแบบเนี้ยก็ทำให้เกิดการตื่นตัวกับเด็กได้
ครับ อาจารย์เห็นด้วยกับครูตู้ไหม
ณ วันนี้นะครับ ถ้าพูดว่าจริง ๆ เห็นด้วยไหม เห็นด้วยเพื่อแก้ปัญหาเรื่องที่มันเกิดขึ้น ณ ตอนนี้คือเรื่องที่เราขาดแคลนครู
ครับ
อันนี้สำคัญมากหรือว่าโรงเรียนที่ห่างไกลเนี่ย
ครับ
ถึงมีตำแหน่งว่างคนสอบได้ ครูหลายคนก็ไม่พร้อมที่จะไป
ครับ
ผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญ และประเด็น ประเด็นที่จะได้ประโยชน์ที่สองเลยก็คือว่า เมื่อเราเอาเด็กมานั่งเรียนกับครูตู้
ครับ
คุณครูเนี่ยก็จะต้องอยู่ดูด้วย เพราะว่าจะต้องคอยดูแลเด็ก ครูของโรงเรียนนั่นก็ดูด้วย
ครับ
ก็เป็นการเพิ่มเติมความรู้ไปในตัวด้วย ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลย
อ๋อ อย่างเช่นโรงเรียนกขค
ครับ
มีครูประจำอยู่สี่คน
อา
มีนักเรียนอยู่สักประมาณ ร้อยยี่สิบคน
ครับ
สาม สี่ห้องห้องละสามสิบคน
อา ครับ
ปรากฏว่าครูสี่คนนี้ต้องแยกเป็นครูใหญ่ก็มี
อืม <chuckles> ครบทุกอย่างทุกตำแหน่ง
คือ ครูใหญ่จนถึงภารโรงในตำแหน่งเดียวกัน
<chuckles> อะฮะ อะฮะ
อาจจะสอนไม่ทัน
ครับ
หรือพอชั่วโมงคณิตศาสตร์ครูที่ว่างอาจจะกลายเป็นครูสังคม
อืม ครับ
ก็เปิดครูตู้คณิตศาสตร์
อืม ใช่
แต่ครูสังคมต้องนั่งอยู่ในคาบนั้นนะ
ถูกต้องครับ
ครูสังคมก็ได้ดูความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปด้วย
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วเวลาเด็กมีข้อสงสัยก็จะสามารถเอาประเด็นที่เรียนจากครูตู้เนี่ยมาอธิบายได้ด้วย
ฮะ
ผมเชื่อว่าถ้าเราเข้าใจถึงเงื่อนไขแบบนี้ และตั้งใจช่วยกันจริงๆแบบนี้เนี่ยมันจะเกิดผลได้ครับ
ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าบอกว่าเรียนกับครูตู้คือเอาเด็กเข้าห้องปั๊บแล้วเปิดทีวีให้ดูปั๊บแล้วคุณครูก็หายหมดเลย
ครูไปเดินปลูกผัก
อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
อันนี้คือมันไม่ใช่เป้าหมายครับ เป้าหมายคือต้องมีคนเข้าไปดูแล
ฮะ คือคำว่าครูตู้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่อาจารย์ว่า
ครับ
พูดง่ายๆเป็นคาบเรียนปกติ แต่ว่ากำลังของครูไม่มีหรือครูที่ว่างอยู่ตอนนั้นครูที่จะอาจจะไม่ตรงกับชั่วโมงที่ต้องสอน
อืม ใช่ ครับ ใช่
ไม่ตรงกับวิชานั้น
ครับ
แต่ว่าก็คุมเด็กมาหรือก็นั่งคุม
อืม
แล้วก็ให้เด็กศึกษาไป
ครับ ถูกต้อง
ถ้าเด็กหันไปคุยกันก็มีการลงโทษกันเหมือนเดิม
ใช่ทำได้เหมือนเดิมครับใช่ครับ
เหมือนเดิม คือครูตู้คือครูคนหนึ่ง
ใช่
อาจารย์เห็นด้วย
ใช่ คือ คือถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดเรามีครูครบทุกคนเนี่ย ต่อให้มีครูครบเลยนะ
ฮะ
บางครั้งในบางเรื่องเนี่ยเอาครูตู้มาผสมผสานบ้างก็จะดี เพราะว่าเรื่องของอุปกรณ์
ครับ
อย่างเรียนทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ย อุปกรณ์ในห้องแลบอาจจะมีไม่เพียงพอ อุปกรณ์การสอนมีไม่เพียงพอนะครับ ผมว่าเรื่องแบบนี้ก็สามารถจะเอามาให้เห็นให้เด็กได้เห็นได้
ครับ
แล้วพูดถึงตรงนี้นิดนึงครับ ผมเดินทางไปที่ประเทศลาวนะครับ
ครับ
ไปนี่เดี๋ยวจะไปกันอีกครั้งประมาณวันมกรานะครับเพราะแฟนคลับจัดทีมจะไปกันวันที่
ครับ
สามสิบ สามสิบเอ็ด มกราแล้วก็หนึ่งกุมภาจะไปกันอีกเนี่ยนะครับไปหลวงพระบาง
ครับ ครับ
พอไปกันปั๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราได้แวะตามโรงเรียนของลาวเนี่ยครับ ท่านเชื่อไหมครับว่าเด็กลาวอ่ะเขาดูทีวีดาวเทียมไกลกังวลจากบ้านเราครับ
โอ้
ส่งถึงนะครับ
ฮะ
และตรงตั้งคำถามว่าณวันนี้ไม่แน่นะครับ เอาเด็กลาวกับเด็กไทยมาสอบแข่งกันผมไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะแพ้เขาหรือเปล่า
ผมมั่นใจครับ
ไม่ใช่
ผมมั่นใจ
เพราะเขาเรียนอย่างนั้นนะฮะ
ฮะ
แล้วครูเขาก็นั่งอยู่ข้างหลังฮะ ครูเขาก็นั่งดูเด็กเขาด้วย ดูทีวีด้วยนะครับแล้วก็จะให้ความรู้ไปด้วย
ครับ
พอจบแล้วผมถามว่าจบแล้วจบเลยไหม ไม่ พอจบจากรายการช่องนั้นแล้ว ครูก็จะไปสอนต่อว่าสรุปแล้วได้ประเด็นอะไรบ้างไหม
ครับ
ให้เด็กกระตุ้นความรู้
ครับ
คิดว่าถ้าเราใช้ประโยชน์จากมัน อย่าไปมองว่าเอ้ยครูตู้เด็กต้องไม่สนใจหรอก อันนี้เป็นมองแบบเดิมๆเหมือนสมัยก่อน
ผมสมัยก่อนมันไม่น่าสนใจอาจารย์
ที่แบบครูเออใช่ ก็ไม่มีอะไรจริงๆนะ
ครูก็ไม่สวย
<laughs> หายาก ครูสวยหายาก
<laughs> อ่ะอ่ะ อ่ะ
<laughs> นะ นี่ นี่คือ คือผมคิดว่าถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์เนี่ย
ฮะ
มันจะได้เกิดประโยชน์มากเลย เพราะมันจะช่วยได้ว่าเอาละครูเขาอาจจะไม่มีความรู้ในเรื่องนั้น
อืม
ครูนั้นขาดแคลน ครูภาษาอังกฤษขาดแคลน ใช่ไหมครับ มีแต่ครูภาษาไทยหรือว่าอะไรก็ช่างเถอะเนี่ย ถึงชั่วโมงภาษาอังกฤษก็เปิดครูตู้ ซึ่งครูที่เอามาเป็นครูตู้เนี่ย ก็ต้องคัดครูที่มีคุณภาพมาอยู่แล้วครับ
ครับ
ก็จะมีโอกาสมากขึ้น
แต่ไม่บังคับ
อ่า ใช่
โรงเรียน จากวิทยาจะไม่ใช้ครูตู้ก็แล้วแต่ท่าน
อืม ก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะ
อืม แต่ถ้าท่านเป็นโรงเรียนที่ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลแล้วท่านรู้อยู่แล้วว่าขาดงบประมาณ
อืม
อาจารย์คิดว่าควรจะต้องมีการบังคับไหมก็ควรนะ
เอ่อควรจะต้องทำเลยนะฮะ
ควรจะต้องทำอย่างน้อยๆสักสองห้องก็ยังดี
ควรจะต้องทำเลย ใช่ครับควรจะต้องทำเลย เพราะว่าเด็กเขาจะได้มีโอกาสเรียนรู้เท่า
ฮะ
เท่ากับเด็กที่อื่นนะฮะ
ครับ
ไม่งั้นเนี่ย เอา ก็ยัง ยังจมอยู่แบบเดิมๆเนี่ย ทำยังไงไม่ได้ครับ
ฮะ ฮะ
ผมยังบอกว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้เรื่องความคิดแบบเนี้ย ผมเนี่ยเคยนำเสนอแบบนี้กับ กับหลายๆที่ว่ามหาวิทยาลัยที่เป็นมหาวิทยาลัยที่มีคณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ย
ครับ
ทำไมถึงไม่คิดจะผลิตจานรับดาวเทียม
ครับ
ซึ่งวิศวะเขาทำได้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ทำอันนี้มาปั๊บ แล้วก็มาฮะ เป็นสมมติว่าเป็นจุฬา เป็นธรรมศาสตร์ เป็น เอ่อ นเรศวรของผมเนี่ย ก็ทำจานเนี่ยแจกในพื้นที่ของตัวเอง รับผิดชอบเลยครับว่าหนึ่งมหาวิทยาลัยเนี่ยรับผิดชอบกี่จังหวัด
ครับ
ก็เอาจานเนี่ยไปแจกกับโรงเรียนเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็กลายเป็นครับ เอ็น ยู Satellite อ่ะ จอของงานเป็นอะไรครับ
ครับ
ซี ยู Satellite แล้วก็เด็กก็สามารถดูได้
ครับ
แล้วตรงเนี้ยทาง ทางมหาวิทยาลัยเองก็สามารถที่จะป้อนข้อมูลเนี่ยเรื่องการแนะแนวอะไรแบบนี้เข้าไปในรายการก็ได้ขอเวลาเขาผมว่ามันก็
ครับ
ก็ ก็ได้ประโยชน์มากมาย ไม่จำเป็นต้องรอให้กับอะไรครับกระทรวงจ่ายมา ผมว่าเด็กเราที่เป็นนิสิตที่หลักสูตรเนี้ยเขาจะได้ฝึกปฏิบัติในการทำจานด้วย
ครับ
รู้สึกผูกพันกับเด็กในชุมชนด้วย
ครับ
ผมว่าได้ประโยชน์ฮะ
คือถ้าผู้ใหญ่ในกระทรวงเขาคิดเป็นนะครับอาจารย์เขาคิดอย่างเงี้ย
อืม
ประเทศเราก็ไม่ล้าหลังขนาดผมขออนุญาตนะครับพูดกันตรงๆสไตล์ต้น
ครับ อืม
กล่องรับทีวีดิจิตอลขอนอกเรื่องนิดนึง
อา อะฮะ
อาจารย์เคยหยิบขึ้นมาถือในมือไหม
ๆ ผมยังไม่ได้ไปรับเลย
ไม่กล่องอะไรก็ตามอ่ะเบามาก
อ๋ออะฮะ ๆ อะฮะ
ผมเคยเปิดหน้ากากออกมาดูนะ
อืม มันไม่มีอะไรมากนี่ข้างใน
<laughs> เอาสามกล่อง
อา
ที่ดังๆในตลาดเปิดออกมาดูเหมือนกันหมดเลยอาจารย์แต่แค่เปลี่ยนตำแหน่ง
อืม อา
วงจรนี้มาอยู่ตรงนี้วงจรนี้มาอยู่ตรงนี้แต่ทุกอย่างเหมือนกันหมด
อาอะฮะ ครับ อืม
ทำไมเด็กอาชีวะเราไม่ทำ
โอ้โฮ ผมว่าเรื่องเนี้ยง่ายมาก ผมเห็นนะแค่มาถอดปั๊บทำได้แล้วนะผมว่า
ใช่ไหม
ใช่
แต่ทำไมเราต้องนำเข้าจากประเทศจีน
วันนี้เรานำเข้าอย่างเดียวเลยครับ
แล้วอาจารย์รู้ไหมครับว่าที่เมืองจีนขายกันกล่องเท่าไหร่อย่าให้ผมพูดเลยนะเดี๋ยวกระทบกระเทือนซางไปถึงช่องด้วย
คือคือเนี่ยมันกลับมาเหมือนสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องอาชีวะไง
ฮะ ใช่
เราเนี่ยทำไมไม่เอาเรื่องนี้มาให้เด็กพวกนี้ทำ
ครับ
ทุกวันนี้ที่ผมเคยบอกบางตอนนี้เคยพูดนะครับว่าผมไปดูชาวบ้านที่ทำการเกษตรเนี่ยบัดเนี้ยนะครับเครื่องสูบน้ำก็ยังเป็นคูโบต้าเป็นยันม่าอยู่นั่นแหละถ้ามันแค่เครื่องสองจังหวะเนี่ยทำไมอาชีวะเราจะทำเองไม่ได้
ฮะ ครับ ครับ
นะเรื่องแค่นี้เครื่องตัดหญ้าทำไมทำเองไม่ได้ก็ยังนำเข้าเหมือนเดิม
ครับ ฮะ
เนี่ยพูดถึงการจานรับดาวเทียมเนี่ยทำไมไม่ทำเองล่ะ
ครับ
ผมว่ามันไม่ได้ไม่ได้ทำให้ให้ให้เกิดผลเสียเลยเลยมีแต่ผลดีด้วยซ้ำไป
ครับแต่เราชอบไงฮะ
นะครับ อ่า
เราชอบที่จะบอกว่าสนับสนุนให้น้องๆอาชีวะให้น้องๆนักศึกษาคิดนวัตกรรมใหม่
อืม
เขาก็คิดดีบางคนก็คิดเครื่องกระติบกระติบอุ่นข้าวเหนียวซึ่งผมก็ว่าดีแต่ทำไมไม่ทำไอ้ที่มันมีอยู่แล้วออกไปขายบ้างอะ
อ่า อ่า ต้องใช้อยู่แล้วเนี่ยฮะอ่าต้องใช้อยู่แล้วเนี่ย
เอาล่ะกลับมาที่ครูตู้
ครับ
อาจารย์ผมถามนิดหนึ่งนอกจากเด็กนักศึกษาถ้าเป็นโรงเรียนเล็กๆอย่างที่เราว่าอยู่หนองหมาวออย่างเงี้ยนะอยู่โคกอีเหียงอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืมอืม อ่า
เกิดสมมุติว่ามีผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยเอ๊ะคิดพลิกแพลง เอา รายการที่เป็นครูสอนวิชาช่าง
อืม
มาเปิดเช่น
อืม
การซ่อมเครื่องสูบน้ำการซ่อมเครื่องไถนาการซ่อมเครื่องแล้วอนุญาตให้ผู้ปกครองไปดูได้ไหม
ครับครับ อืม ต้องให้อยู่แล้วครับ นี่ผมพยายามเรียกร้องตลอดเวลาว่า วันเนี้ยพอเถอะไอ้สถาบันการศึกษาเนี่ยที่บล็อกตัวเองไว้แต่เด็กในของในระบบของตัวเองอะ
คือพูดง่ายๆผู้ใหญ่จะเดินเข้าไปนี่กันไว้ก่อนไม่ได้เข้าแต่แต่อย่างว่าโจรโรคจิตมันเยอะแต่คุณก็ต้องตรวจสอบดู
อ๋อเนี่ยไม่ได้เลยห้ามเอาเข้ามา เข้ามานั่งเราก็ต้องอยู่อยู่แล้ว
ฮะ
ไม่ได้ปล่อยเข้ามาตามอิสระไงครับมหาวิทยาลัยวันนี้เหมือนกันจัดอะไรขึ้นมาปั๊บก็เฉพาะให้นิสิตนักศึกษาคนอื่นเข้ามานั่งไม่ได้เข้ามาดูไม่ได้
ครับครับ ครับ ครับ
แล้วก็จะสอนเด็กอยู่เท่านี้เองเหรอ
ครับ
คนที่เขาเดินเข้ามาในสถานการศึกษาเนี่ยถือว่าเขามีคนอยากความอยากรู้ให้ไปสิครับความรู้
ครับ
ให้เข้าไป แล้วผมเชื่อว่าไอ้ครูตู้แบบเนี้ยเดี๋ยวนี้มันสามารถที่จะเอามาไลฟ์ลงไปในในแผ่นซีดีบ้างอะไรบ้างมันง่ายมากนะครับ เอาไปเอาเก็บไว้แล้วใครจะมาขอดูตอนไหนเนี่ยเด็กก็สามารถดูได้ให้ความรู้ได้
ครับ ครับ
ต้นทุนมันถูกจะตาย
นั่นหมายความว่าถ้าผมเป็นผู้บริหารโรงเรียน
อืม
ผมรู้แล้วว่าผมขาดงบที่จะ
อืม
ที่จะบรรจุครูจากจากส่วนกลาง
ครับ ฮะ
ผมยอมเชือดงบสักนิดนึงทำเรื่องส่งไปที่จังหวัด
อา
จอทีวีเดี๋ยวนี้จอละเท่าไหร่อาจารย์
ครับ
สองพัน กว่าบาทเองนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เครื่องเล่น วี ซี ดี ตัวหนึ่งก็อีกพันกว่าบาท
อืม ครับ
ผมไปเอาแผ่นไลท์ที่ไหนมาใส่ก็ได้แต่ขออย่างเดียวอย่าเป็นแผ่นลามกนะ
ใช่ อา
แล้วผมก็เปิดให้ชาวบ้านเข้าไปนั่งดูท่านจะใส่สิบบาทยี่สิบบาทเป็นเป็นเป็นสวัสดิการกลับมาก็ทำได้
ครับ อืม ครับ ใช่
ควรจะทำไหม
ใช่ ควรจะต้องทำเลยครับ แล้วเรื่องแบบนี้ดูสิครับ ไอ้ความรู้แบบเนี้ยในคอมพิวเตอร์มันมหาศาล ในยูทูบเนี่ย search แบบเยอะแยะมากมายมหาศาลเลยนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งการกวดวิชา เรื่องของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ก็อันไหนสำคัญก็ดึงมันเข้ามาสิครับ write ลงแผ่น
ห้า
แล้วก็เอามาฉายให้ดูกัน
ห้า
เอาง่ายๆเรื่องการดูแลเรื่องของครับ เรื่องของการประหยัดไฟ การดูแลเรื่องน้ำนะครับ
ครับ
การซ่อมเรื่องประปาการซ่อมประปาในบ้านในชุมชนในต่างจังหวัดเนี่ย
ครับ
มันไม่ถึงต้องจ้างช่างหรอกครับ มันไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้น
ครับ
มัน มันไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมคิดว่ามันทำได้
ครับ ครับ
ต้องให้ความรู้แบบนี้ครับ
อย่างเงี้ยบ้านกับโรงเรียนเนี่ย
ต้อง
มันจะมันจะเชื่อมกันเองโดยโดยโดยปริยาย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ถูกไหมฮะ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องกวดวิชา
อืม
ผมก็จะบอกว่าครูตู้มีมานานแล้ว
อืม
แล้วก็เป็นครูตู้ที่เอาเปรียบด้วย
คือกวดวิชา
ผม ผมผมต้องบอกอย่างนี้เพราะอะไรอาจารย์เพราะคนนักเรียนที่ไปเรียนกวดวิชาคนหนึ่งนี่ไม่ใช่ถูกๆนะ
อืม ครับ
แล้วท่านเล่นอัดทีวีเอาไว้ครั้งเดียวแล้วท่านก็เปิดวนไปวนมาอยู่อย่างนั้นรุ่นต่อไปเข้ามาเรียนเคมีกับอาจารย์จุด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 เปิดมาอ้าวอาจารย์ทำไมเป็นจอทีวี
อา ๆ อืม
อาจารย์รู้ไหมว่ารายได้ปีหนึ่งเท่าไหร่
น่าจะเยอะนะ แต่ผมไม่รู้ตัวเลขนะ แต่ทราบว่าเยอะ
นี่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเขามีโครงการจะเก็บภาษีจากโรงเรียนกวดวิชาอาจารย์ว่าเป็นยังไง
อืม อืม น่าจะเก็บมาตั้งนานแล้วครับ
น่าจะเก็บมาตั้งนานแล้วด้วยเหรอ
ถ้าเป็นการ จ่ายเงินแล้วนำไปใช้คือมีรายรับเข้ามายังไงก็ต้องเสียภาษีครับ
ฮะ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการสอนกวดวิชาที่ไม่ได้เก็บเงินนะฮะจากนักเรียนเนี่ยเหมือนสมัยก่อนที่เราไปเรียนหนังสือกับคุณครูที่บ้านกับที่โรงเรียนเนี่ยไม่ได้เก็บเงินเนี่ยอันนี้ไปเก็บภาษีเขาไม่ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเขามีรายได้ก็ต้องเก็บสิครับนะฮะแล้วผมคิดว่าอัตราที่เก็บเนี่ยจะต้องจะต้องคิดให้ดีเลยนะครับเพราะว่าบ่อยครั้งมากที่รายได้นี่มันมหาศาลจริงๆนะครับ
ครับ ฮะ
มหาศาลมาก
ตอนนี้เอาเอาข้อมูลดิบก่อน
ครับ
ตอนนี้เนี่ยมีสถาบันกวดวิชาที่ขึ้นทะเบียนถูกต้องนะครับ เจ็ดพัน แห่ง
ครับ
เจ็ดพัน นะแต่ที่ตามประเมินเนี่ยเขาว่ามีกันมากกว่า
ครับ
สองหมื่น แห่ง
ครับ
นั่นหมายความว่ายังอยู่นอกระบบอีก หนึ่งหมื่นสามพัน แห่ง
ครับ
ตอนนี้เนี่ยอัตราการเก็บภาษีผมเข้าใจว่าน่าจะเก็บในลักษณะของบุคคลธรรมดาไม่ได้เก็บในลักษณะ
อืมอืม
ซึ่งมันก็มีแนวคิดที่ว่าได้ถ้ารัฐบาลจะเริ่มเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชาแต่ก็มีเสียงคัดค้านแล้วว่าโรงเรียนกวดวิชาเป็นเขาเรียกว่าเป็นองคาพยพหนึ่งในการส่งเสริมการศึกษาครับ
อืม จริงๆเนี่ยจะเป็นส่งเสริมหรือไม่ส่งเสริมนะถ้ามันเป็นคือภาษีมันคนละประเด็นกันนะภาษีเนี่ยคือถ้าคุณมีรายได้อันเกิดจากการทำมาหากินในแผ่นดินนี้
ฮะ ครับ ครับ ครับ
คุณก็ต้องเสียให้กับรัฐเพราะคุณมีรายได้
ครับ ครับ
ผมก็เป็นครับผมเนี่ยทำงานมหาวิทยาลัยผมก็เป็นองคาพยพในการพัฒนาเรื่องการศึกษาผมยังเสียภาษีปกติของผมเลย
ฮะ
คือภาษีกับเรื่องผมน่าจะน่าจะแยกกันให้ออกนะ
ผมเข้าใจว่าน่าจะมีอัตราภาษีพิเศษอยู่สำหรับโรงเรียนกวดวิชาแน่นอนแต่ว่าตอนนี้รัฐคิดว่าไม่เหมาะแล้วล่ะที่คุณแล้วก็มีแนวคิดเช่นกันว่าได้คุณจะเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชาในอัตราที่เหมาะสมอย่างที่รัฐคิดก็ได้แต่ทำไมคุณไม่ไปเก็บภาษีของมหาวิทยาลัยเอกชนในอัตราที่เหมาะสมบ้างล่ะเขาเก็บค่าหน่วยกิตแพงนะหน่วยกิตหนึ่งสองพันสามพันสี่พันห้าพัน
อ่าใช่ ครับ อืม ครับ อืม
ทำไมไม่ไปเก็บบ้าง
คนมันคนละมันคนละตรรกะเลยนะคนละเหตุผลเลยนะ
อ่า ฮะ
โรงเรียนของมหาวิทยาลัยของเอกชนเนี่ยมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยดูเป็นเอกชนนะครับแต่ตามหลักการแล้วเนี่ยเขาคือผู้ที่รับมอบหมายจากภาครัฐให้มาบริการสังคม
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นในกฎในในเรื่องมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยทุกวันนี้ใช่ว่ามีกรณีแล้วเนี่ยจะหลุดออกจากการขึ้นศาลปกครองนะครับ
โอ
แม้เขาจะเป็นเอกชนนะครับ
้ ฮะ
แต่เขาเนี่ยทำหน้าที่ในการทำหน้าที่แทนรัฐในการจัดการเรื่องการศึกษาแต่โรงเรียนกวดวิชาไม่ได้ทำหน้าที่ตรงนั้นคนละเรื่องกัน
ครับ รัฐไม่ได้บอกนะ ฮะ ฮะ
เราคิดถึงภาพนี้ครับเหมือนกับไปรษณีย์เห็นไปรษณีย์นะครับ
ฮะ ครับ
ไปรษณีย์เรามีบุรุษไปรษณีย์ไอ้บุรุษไปรษณีย์เดี๋ยวนี้ให้เอกชนทำแล้วก็คือที่ไปส่งจดหมายเนี่ยมีทั้งเอกชนและของเขาเอง
ครับ
เอกชนก็มีเอกชนตรงนั้นดูเหมือนเป็นเอกชนนะครับแต่เมื่อเขาทำอะไรผิดพลาดเนี่ยเขาถือว่าเขาเป็นผู้ที่รับมอบหมายจากไปรษณีย์โทรเลขเขาจึงหลุดเข้าไปสู่ศาลปกครองอยู่วันหนึ่งค่ำเขาก็ทำหน้าที่ตามหน้าที่ตรงนั้นแต่โรงเรียนกวดวิชาไม่ใช่
ครับ ครับ อืม
ไม่ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะมาบอกว่าคุณเป็นองคาพยพหนึ่งในการส่งเสริมการศึกษาคุณจะบอกว่าคุณขออัตราภาษีพิเศษหน่อยเหอะไม่ได้นะ
อืม ผมว่ามันไม่เกี่ยวนะ
เพราะทุกวันนี้ผมเห็น คุณครูที่เป็นเจ้าของโรงเรียนกวดวิชา
อืม
ร้อยละแปดสิบเลย รวยทุกคนเลย
<chuckles> เอาอย่างนี้ดิถ้างั้นถ้าผมพูดความบริสุทธิ์ใจถ้างั้นเอาโรงเรียนกวดวิชาแบบนี้ถ้าคุณบอกว่าเป็นองค์คาพยพเนี่ยคุณก็ไปสอนในโรงเรียนสิ
เออเนาะ
ก็ไปสอนในโรงเรียนซะแล้วก็รับค่าอะไรครับค่าค่าค่าสอนตามรายชั่วโมงที่เขาจ่ายกันตามอัตราของโรงเรียนสิ
ฮะ
ก็ก็จบแล้วไง
แต่จะดีกว่านั้นไหม
อ่า
มันไม่ต้องมีการกวดวิชาได้ไหม
ถ้าทำได้จะดีมากครับ ผมไปที่เกาหลีใต้มีอยู่ที่ที่ผมชอบมากนะครับ
ฮะ
อยู่ตอนเหนือเกาหลีใต้ที่อยู่ติดเกาหลีเหนือ
ครับ
เป็นที่ที่คนที่นั่นไม่ค่อยมีใครอยากอยู่เพราะว่ามันอยู่ไกลจากกรุงโซลมาก
ฮะ
และปัญหาก็คือว่าคนนี้อพยพออกเยอะมากที่อพยพเพราะว่าที่เกาหลีใต้เนี่ยยังใช้การ entrance อยู่
ครับ
ไม่ได้ admission เหมือนเรานะครับสอบ entrance เหมือนสมัยก่อนเลย
ครับ คือยังใช้สอบตุ้มเดียวเข้าเหมือนเดิมอยู่
ใช่ครับใช่ครับ ที่เด็กของเขาเนี่ยก็ต้องการที่เข้ามาเรียนกวดวิชาที่กรุงโซลเพราะต้องการจะได้เป็นเข้ามหาลัยได้ดีๆ
ครับ ครับ
คนมันก็ออกจากที่นั่นครับพอออกที่นั่นมากๆปั๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือภาษีที่นั่นก็จะหายไป
ครับ
ท้องถิ่นเขามีความชาญฉลาดสูงมากครับเขาจัดการครับเปิดโรงเรียนกวดวิชาของเขาเอง
ครับ
เป็นโรงเรียนวิชาที่สังกัดของท้องถิ่นของชุมชนแล้วก็เอาเงินเนี่ยครับไปจ้างครูเก่งๆจากโซลเนี่ยมาสอนที่นั่นซะเลย
ครับ
แล้วก็เป็นโรงเรียนอยู่กินอยู่นะครับอยู่ในนั้นเลยนะครับสอนเรื่องวัฒนธรรมสอนอะไรหลากหลายครับและเด็กกลุ่มนี้ก็กลายเป็นเข้ามหาวิทยาลัยได้ในระดับที่เกือบจะเปอร์เซ็นต์สูงมาก
ครับ
วันนี้คนอพยพที่นั่นมากขึ้น
ครับ
โรงเรียนกวดวิชาที่ไม่จำเป็นต้องตกเป็นของเอกชนนี่ครับ
ครับ
ถ้าจะมีเนี่ยมันมีอยู่ในระบบได้แต่ในมุมกลับถ้าเราสอนได้อย่างมีคุณภาพจริงๆปฏิรูปได้จริงๆผมก็เชื่อโรงเรียนกวดวิชาก็จะค่อยๆลดความสำคัญลงไป
ฮะ
แต่วันนี้มันเป็นอย่างนี้สิครับสอนที่โรงเรียนแบบหนึ่ง สอนที่โรงเรียนวิชาอีกแบบหนึ่ง
แล้วข้อสอบมันออกตามกวดวิชา
เนี่ยเพราะคนออก
เพราะเพราะเพราะคนออกข้อสอบไปอยู่ที่โรงเรียนกวดวิชา
ของเกาหลีใต้ที่ทราบมานะครับก็เป็นอย่างนี้ครับถ้าเป็นอาจารย์สอนในโรงเรียนในระบบจะกวดวิชาไม่ได้
อ๋อหมายถึงว่าอาจารย์จักร พันธ์ชูเพชร
ไม่ได้ครับ
ถ้าอยู่ที่โรงเรียนนี้
ครับ
พบเห็นว่าท่านไปอยู่โรงเรียนกวดวิชามีความผิดนะ
ผิดเลยครับคนที่จะสอนกวดวิชาคืออาชีพกวดวิชาเลยครับ
เออ
เป็นอาจารย์สอนกวดวิชาเลยครับ
เออไม่เลวนะ
ชัดเลยครับ คือคุณเป็นอาชีพกวดวิชาคุณก็จดทะเบียนครับคุณเป็นครูสอนกวดวิชา
อ๋อ
และคนที่สอนในโรงเรียนก็สอนโรงเรียนแยกกันเลยครับชัดเจนมากนะครับ
โอ้อย่างนั้นครู ผู้ที่ทำหน้าที่กวดวิชา ต้องเกรงใจคนที่ทำหน้าที่อยู่ข้างในไม่ใช่คนคนเดียวกันละ
คนละคนกันเลยครับ
ฮะ
แต่ของเรานี่มันกลายเป็นว่าซ้อนกันอยู่ฮะ
ฮะ
พอซ้อนกันอยู่ปั๊บก็กลายเป็นว่าตอนอยู่ที่โรงเรียนอาจจะสอนแบบนี้ มาอีกที่สอนอีกแบบหนึ่ง
ฮะ
มันก็เป็นไปได้
ฮะ
และนี่คือนี่คือความทุ่มเทมันต่างกันนะฮะ
อาจจะเป็นด้วยอาหารไหม
ก็ก็เป็นไปได้ครับ
เวลาอยู่ในโรงเรียนกินอาหารหนึ่งหัวสมองไม่แล่น
<chuckles> คิดว่ามันมาแล่นตอนเสาร์อาทิตย์
มาแล่นอยู่ที่ตึกเนี่ย <laughs> อ่ะอาจารย์คืออย่างนี้
<laughs> ครับ
ประเด็นของผมเนี่ย เขาว่ากันว่าเรื่องของภาษี
อืม
ซึ่งผมเห็นด้วยถ้าเก็บกลับมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเอาให้เต็มเม็ดแต่ว่าอย่างที่ผมบอกผมไม่ค่อยเห็นด้วยกับการกวดวิชาเท่าไหร่
อืม ครับ อืมอืม
นะครับว่าการกวดวิชามันจำเป็นหรือไม่จำเป็นอย่างไรอันนี้ต้องขออภัยนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดดูแล้วอย่าโกรธผมอีกเช่นกัน
แล้วก็ก็คนที่เป็นอาจารย์กวดวิชาก็อย่าโกรธเรานะเราพูดจากความรู้สึกเราจริงๆ
ฮะ นะครับเราพูดจริงๆคือผมมีความรู้สึกว่า
ครับ
เด็กเนี่ยเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าบางโรงเรียนในกรุงเทพเนี่ยเข้าเจ็ดโมงครึ่งนะเพราะว่าด้วยความว่าสภาพจราจรอาจจะเลิกเร็วหน่อยสามโมง
ครับ อืมอือฮึ อืม อือฮึ
ผมอยากให้เด็กเนี่ยกลับมาบ้านวิ่งเตะฟุตบอล
อืม
ขี่จักรยานรวมไปถึงเล่นก่อนสักถึงหกโมงแล้วก็อาบน้ำกินข้าวแล้วช่วงเวลานั้นเด็กจะทำการบ้านหรือจะนอนอะไรก็แล้วกันไปผมไม่อยากให้เด็กมาเรียนเลย
ครับ อืม ครับ อืม
ในในการกวดวิชาทีนี้ กลับมาที่ประเด็นที่อาจารย์ว่าว่า ถ้าแต่ละคนเนี่ยรู้หน้าที่คนกวดวิชาเป็นคนกวดวิชา
อืมอืม
คนสอนเป็นคนสอนไม่มาซ้ำซ้อนกันเนี่ย บ้านเราออกกฎหมายนี้ได้เลยไหม
จริง ๆ ผมว่าทำได้นะ น่าจะทำได้ ถ้ากล้า อยู่แค่ความกล้าอย่างเดียวครับ คนที่โรงเรียนอาจารย์เอางี้ ถ้าใครจะมาอยู่ในระบบก็ต้องบอกคุณต้องเสียสละตรงนั้น มัน มันเหมือนกับที่เราพยายามจะทำกับการทางการแพทย์นะ ทางการแพทย์เราพยายามจะทำ ก็คือว่าคนที่เป็นหมอ แต่ก่อนเนี่ยหมอของเราเนี่ยเปิดคลินิกด้วย แล้วก็ทำที่โรงพยาบาลด้วยแต่ตอนหลังพยายามรณรงค์ครับ
อ่า
ไปห้ามเขาไม่ได้นะครับ แต่เขาใช้วิธีการแบบนี้ครับ
ฮะ
ถ้าคุณไม่เปิดคลินิก แล้วมาตรวจนอกเวลาในโรงพยาบาล เขาก็จะมีเงินให้
อ๋อ
อ่าฮะ ก็คือมาทำในระบบซะ แต่ถ้าเป็นครูเนี่ยผมว่าจัดการได้ ถ้าจะทำจริงๆ และผมเห็นด้วยว่าควรจะต้องทำ
ฮะ
กล้าเถอะครับ
ครับ
ถ้าคิดจะปฏิรูปกล้าได้ไหม
ต้องรวมถึงโรงเรียนเอกชนด้วยไหมต้องสิต้องต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์เดียวกัน
ทั้งหมดครับ ทั้งหมดครับ กฎเดียวกันหมดครับ คือถ้าคุณเป็นอาจารย์ในระบบแล้วคุณจะไปเปิดโรงเรียนกวดวิชาไม่ได้
ครับ
ถูกเชิญไปเป็นอาจารย์กวดวิชาก็ไม่ได้
ครับ
แต่ถ้าใครจะจดทะเบียน อันเนี้ยคนที่กวดวิชาก็จดทะเบียนไปเลยว่าเป็นครูกวดวิชากันไปเลย แล้วก็ดำเนินการกวดวิชาไปอย่างเดียว ผมว่ามันจะเป็นระบบที่ดีกว่า
ฮะ
แล้วมันจะทำให้เห็นเลยว่าโรงเรียนไหนได้มาตรฐาน โรงเรียนไหนไม่ไม่ได้มาตรฐาน แล้วก็ครูจะได้ทุ่มเทกับการสอนได้เต็มที่
ฮะ
แต่วันนี้
ครับ
ผมกลัวอย่างเดียวกลัวความไม่กล้า
อืม
กลัวความไม่กล้า แต่ผมเป็นผู้มีอำนาจผมกล้านะ
ฮะ
ผมคิดว่าผมทุบโต๊ะทำเลยนะฮะ
เป็นไปเป็นไปได้มากที่จะไม่กล้าเพราะ
สูงมากครับ
กระทรวงศึกษาก็บริหารด้วยคุณครู
ครับ
ที่ที่มานั่งอยู่ในกระทรวงอย่างนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ผมว่าหลายอย่างที่ต้องปรับอย่างเช่นการศึกษาไทยปฏิรูปเรื่องหนึ่งเนี่ยผมว่านะครับ
ฮะ
เช่นเด็กอนุบาลเนี่ย ทำไมเด็กอนุบาลเมืองไทยเนี่ยต้องมานั่งเขียน เอ บี ซี ต้องมานั่งเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกหนึ่งถึงพัน เด็กตัวเล็กๆเนี่ยเมื่อกี้คุณต้นบอกแล้ว เด็กๆเนี่ยครับเด็กตัวเล็กๆเนี่ยเขาจะต้องพัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่
ครับ
ไม่ใช่กล้ามเนื้อมัดเล็ก
ครับ
การมานั่งเขียนกขอคอเนี่ยมันการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก
ฮะ
แต่เด็กในวัยนั้นต้องกล้ามเนื้อมัดใหญ่ต้องไปเล่นฟุตบอลต้องไปเล่นอะไรที่มันพัฒนากล้ามเนื้อแบบนั้น
ครับ
แล้วพอถึงในระดับหนึ่งแล้วจึงมาพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก
ครับ
แต่เมืองไทยนี่ประหลาดมากครับ
ฮะ
ให้เด็กตัวเล็กๆเริ่มฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กซะแล้วไปดูต่างประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ
ครับ
ที่ก็มีการศึกษาที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาให้เด็กเข้าไปโรงเรียนเพื่อจะเข้าสังคมเล่นกิจกรรม ไม่ใช่มานั่งเขียน เอ บี ซี แล้วพอกลับมาปั๊บโอ้โหลูกเก่งจังเลย A ถึง Z ได้ โอ้เก่งจังเลยลูกเขียนได้ แต่รู้ไหมว่าตอนปลายๆตอนที่เขาเรียนมัธยมสูงเนี่ยเขาจะแย่
ฮะ ฮะ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ แค่เริ่มมาช่วงแรกของวันนี้ แต่เรื่องกวดวิชานิดเดียวเท่านั้นเองไปถึงเรื่องกล้ามเนื้อกันแล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงที่สองของคนแคระบนบ่ายักษ์เรายังมีเรื่องกวดวิชาแล้วเราก็ยังมีเรื่องของประชาธิปไตยในโรงเรียนรับใช้คุณผู้ชมอีกครับ